อ่ะถ้าสมมติว่าสมมุติแล้วกัน
เนี่ย
แต่ไม่อยากทะเลาะนะครับแต่ไม่อยากทะเลาะ
สมมติว่าถ้างอนเอาหนูเกื้องอนนะถ้าหนูเกื้องอนเฮียมีวิธีการแบบง้อยังไงถ้าจะต้องง้อใช่
เฮียง้อเหรอฮะเฮียเหรียญหรือว่าเฮียเฮียซีครับ
เอาเอาเฮียเหรียญก่อนพอเฮียเหรียญเสร็จแล้วก็เป็นเฮียซี
เฮียเหรียญง้อเหรอเฮียเหรียญมันนะ
เออเฮียเหรียญถ้าถ้าเฮียเหรียญจะง้อเฮียเหรียญง้อยังไงอ่ะ
เฮียเหรียญนั้น อันนี้มองว่าเฮียเหรียญง้อเฮียเหรียญจะแบบข้างรัก ข้างรักอะ
แล้วเฮียซีไม่ข้างรักเหรอ
ข้างรักทั้งเรื่องเลยนะเรื่องเนี้ย
เฮียเหรียญใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเบรกหลังเอ้ยอี
<laughs> งง
พี หลังๆครับ
งงแล้วครับ
<laughs> เริ่มงงแล้วเหมือนกัน
เอองงเลยเฮียเหรียญเฮียซี
อีพีหลังๆเฮียเหรียญก็จะแบบข้างรักหนูมากขึ้นอย่าง อี พี เก้าก็จะแบบข้างรักมากขึ้น ใช่
แล้วอ้อนแบบข้างรักยังไงคะ
อ้อนแบบข้างรักยังไง
ถ้าสมมุติว่าจะหนูเกื้องอนละไม่ใช่หนูนุนิวนะเป็นหนูเกื้อ
หนูเกื้องอนเหรอ
งอน
ก็จะหอมแก้มครับ
งอนอยู่
หอม
<laughs> เราเล่น ไม่งอนนะ
เขินนะแบบ
อืม
ปกติไลฟ์แบบไม่ได้มีแบบ
อืม
suspender อยู่ตรงนี้แอบเขินนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้า
อืม
ไม่น่าขัดซีนเลยนะเมื่อกี้ไม่น่าขัดซีนเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพี่ซีเฮียซีนะคะถ้าเกิดว่าหนูนิวเกิดงอนจะทำยังไง
ถ้าเฮียงอน นะ อืมถ้าอ๋อถ้าถ้าเฮียงอนหรือว่าถ้าผม
ถ้าถ้าอ่ะถ้าแบบเปลี่ยนเปลี่ยนจาก character ค่ะจากเฮียเหรียญกลายเป็นเฮีย
อ๋อเป็นเป็นเฮียใช่
เป็น
ซี
ไหม
เออ
ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยงอนไม่รู้
ไปนะ
ฮะ ผมต้องงอนไม่ใช่
เอาเหรอ
เอา
เฮียงอนไง
เอาไม่ใช่ผมงอนเหรอ
เฮียงอนไม่ใช่เหรอ
ผมงอนแล้วเฮียซีเมื่อกี้เป็นเฮียเหรียญอันนี้อันนี้เป็นเฮียซี
เอาเป็นเฮียเหรียญนะก็เนี่ยงอนอยู่ไง นี่ขนาดผมงอนน้องก็ยังงอครับ
งอถ้างถ้างอนก็งออยู่แล้ว
ถ้าเฮียนิวเหรอจริงๆถ้าถ้าเป็นเฮียนิวเฮียซีกับเฮียนิวนะครับผมก็ถ้า
อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็น
งอก็น่าจะคุยกันตรงๆแหละก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไร อืมแต่ถ้ายังคุยไม่ได้รู้สึกก็น่าจะเป็นกอดเพราะว่าเราชอบแบบกอดให้กำลังใจ
อืม
อ๋อก็แสดงว่ากอดให้ดูสักสักหนึ่งกอดได้ไหมคะ
จริงแอร์หนาวแอร์หนาวมากเลยครับในนี้ครับ
กอดให้กำลังใจ
<laughs> ก่อนนะ
กอดครับ
ก่อน
สู้ๆนะอย่าคิดมาก เหมือนเอาเรื่องจริงมาพูดเลย
เฮียด้วย
อ่ะแล้วถ้าสลับกันถ้าเกิดว่าเป็นหนูเกื้อล่ะคะ สลับบทบาทกันกับเมื่อกี้
หนูเกื้อง้อเฮียเหรียญเหรอครับ
หนูเกื้อง้อเฮียเหรียญ
น่ะ
ไม่มีเลยอ่ะหนูเกื้อแบบ
จริง อืมอืม
อืม
หนูเกื้อมันรู้สึกว่าหนูเกื้อไม่เคย
ใช่ไหม
หนูเกื้อมีแต่ง้อมีแต่มีแต่น้อยมีแต่น้อยใจเฮียเขาอยาก
ใช่ใช่หนูหนูเกื้อยังไม่ได้แบบง้อเฮียขนาดนั้น
ใช่มีแต่น้อยใจเฮียแต่ว่าถ้าจะง้อเหรอผมว่าก็คงเหมือนก็คงเหมือนนุ่นนิวนะครับก็คงเหมือนผมแหละเพราะว่าหนูเกื้อกับผมก็คิดว่านิสัยนิสัยก็คล้ายๆกันอยู่ครับ ก็แบบ ก็ก็ไปอ้อนแหละครับ
อ้อนอย่างเช่นบอกบอกอีกครั้งสิครับ
อ๋อ
อยากได้ยิน
<laughs> บอกอีก บอกอีก
ติดตามได้ใน อี พี แปด
<laughs>
เฮ้ยแต่ซีนนั้นเราชอบมากเลย